สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยว่า เราจะใช้บอร์ดอันไหนใช้เล่น longboard หรืออันไหนจะใช้เล่นเซิร์ฟสเก็ตดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาถามผู้เชี่ยวชาญของเรานะครับ ก็น้องพัดนะครับครับ
สวัสดีครับ
สอง อ่าโอเคสองอย่างมันต่างกันยังไงครับ
อ่าสเก็ตบอร์ดนะครับ หรืออันนี้ที่เราเรียกว่าเป็น cruiser นะครับ
อ่าฮะ
มันก็จะเป็นเหมือนสเก็ตบอร์ดเลย แค่ปรับให้ truck มันกว้างขึ้น อ่าล้อใหญ่ขึ้นก็จะเล่นง่ายทรงตัวง่ายขึ้นนะครับผม ส่วนตัวนี้อ่าที่กำลังฮอตฮิตมากเลยครับ
อ่า
ตอนนี้ก็คือเซิร์ฟสเก็ต
เซิร์ฟสเก็ต
เซิร์ฟสเก็ตเนี่ยมันพัฒนามาจากสเก็ตบอร์ดอีกที ให้สามารถเคลื่อนไหว อ่า เวลาเราถ่ายเราเล่นเนี่ย feeling จะคล้ายๆ การเล่น surfboard
อ่า
อ่า เราสามารถซ้อม surf ได้โดยที่ไม่ต้องลงน้ำ
อ่าโอเคโอเคครับ สรุปอันนี้ก็คืออะไรนะครับ
อ่า cruiser board ครับผม
cruiser board อ่า
อ่า นี่ก็คือเซิร์ฟสเก็ต
โอเค แล้วอันนี้ถ้าอันนี้จะไปเปลี่ยนเป็นเซิร์ฟสเก็ตได้ไหมฮะ
อ่า ได้ครับ เราก็เอาไปเปลี่ยนตัว truck ให้เป็น truck ของเซิร์ฟสเก็ตก็ใช้เล่นได้เหมือนกัน
อืม โอเคครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็มาได้ที่ร้านสาขาดีแคทลอนจรัญนะครับผมเว้ย ยังไงก็ลองมาเล่นกันดูได้นะครับ เรามีผู้เชี่ยวชาญคอยแนะนำท่านครับผม แล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ ถือทำไมเนี่ย